สัตวแพทย์อาสาจสร้อย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับสัตวแพทย์ที่เป็นทหาร เป็นสายทหารและยังไม่พอ เป็นสายงานวิจัยด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปดูซิว่าเขาทำงานอะไรยังไงกันบ้างค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะ ร้อยเอกนายสัตวแพทย์ดอกเตอร์ณัฐพลแสงกาญจนวนิชค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในวันอาทิตย์นี้ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้คงต้องขอแสดงความยินดีก่อนอันดับแรกนะคะ เพราะว่าได้รับรางวัลสัตวแพทย์ตัวอย่าง สายงานสัตวแพทย์รุ่นใหม่เลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ แล้วก็เราคงจะเพิ่งเคยได้ยินในเรื่องของทหารสัตวแพทย์ในสายงานวิจัย อันนี้มัน มันเป็นการเฉพาะเลย มีแผนกอันนี้เฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม ค่ะ อย่างที่ได้ขึ้นที่หน้าจอก็คือเป็นสัตวแพทย์ประจำแผนกสัตว์ทดลอง ฟังแล้วดูน่าแบบ น่าตื่นเต้นว่ามันมีเรื่องของกระบวนการทดลองอะไรยังไงอยู่ด้วยเหรอคะ สำหรับเรื่องของสายงานที่คุณหมอทำอะค่ะ
ใช่ครับ ก็คือเรา เราต้อง คือคนทั่วไปอะครับ เราจะรู้จักทหารที่เป็นสัตวแพทย์ อย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าเราจะไม่รู้ว่า คือโดยทั่วไปเขาจะรู้ว่าทหารที่เป็นสัตวแพทย์เนี่ย เราก็จะดูแลพวกสุนัขทหาร ม้าทหาร
อืม
อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ที่ ที่ใช้เป็นยุทโธปกรณ์ที่มีชีวิตของกองทัพบกเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ทีเนี้ยคนจะ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่จะไม่รู้จักว่า เรายังมีทหารสัตวแพทย์อีกกลุ่มหนึ่งที่เราทำงานวิจัยเกี่ยวกับโรคสัตว์สู่คน หรือว่าทดสอบวัสดุทางการแพทย์ครับ
อืม
ซึ่งเราทำงานอยู่ในแผนกสัตว์ทดลอง
อืม
กองวิเคราะห์
ค่ะ
สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารครับ ซึ่งเราตั้งอยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับผม
อืม อ๋อ อยู่ในอนุสาว อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเหรอคะ แล้วมีคนอยู่ในแผนกในงานส่วนงานวิจัยนี้มาก
ใช่ครับ
มากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอคะ
คือในมุม ใน ใน ช ของวงการของสัตวแพทย์ครับ ก็จะมี
ค่ะ
บุคลากรที่เป็นสัตวแพทย์ที่วิจัยอยู่ตรงนั้นประมาณ สามถึงห้า คนครับ ที่เราช่วยกันวิจัยเกี่ยวกับโรคสัตว์สู่คนครับ
อืม อืมค่ะ
ทีนี้ผมอยากจะเล่าก่อนว่า สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารน่ะ
อืม
คืออะไร
ค่ะ อืม
เพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจมากขึ้นว่า มันเป็นภาพรวมมากขึ้นครับ
ดีค่ะ
ก็คือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารของเราอะครับ
ค่ะ
คือก่อตั้งขึ้นตอนแรกเป็นหน่วยงานขนาดเล็ก ตอนนั้นในปีสองพันห้าร้อยหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเราประสบปัญหาการระบาดของโรคอหิวาต์ แล้วก็มีผู้ป่วยล้มตายเนี่ยจำนวนมากครับ
อืม
ณ ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลยจัดตั้งหน่วยงานขนาดเล็กขึ้นมา เป็นนักวิทยาศาสตร์ฝ่ายไทย แล้วก็ฝ่ายสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
ครับ ก็ร่วมมือกันวิจัยเกี่ยวกับโรคอหิวาต์ พอโรคอหิวาต์สงบลง
อืม ค่ะ
เราก็ยังคงดำเนินการวิจัยในโรคอื่น ๆ ต่อไป
อืม
จนกระทั่งในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่ อะครับ ก็มีการจัดตั้งหน่วยงานเนี้ยขึ้นมาเป็นสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหาร
ค่ะ อืม อืม
แล้วภา ภารกิจของเรา ก็คือการวิจัยเกี่ยวกับโรคสัตว์สู่คน โรคอุบัติใหม่หรือแม้แต่โรค
อืม
โควิด สิบเก้า เราก็ยังทำการวิจัยอยู่ครับ
อืม อืม
ทีนี้ในปี สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ย ก็มีการจัดตั้งตึกอาคารสัตว์ทดลองขึ้น แล้วเราก็วิจัยเกี่ยวกับการใช้สัตว์ทดลองขนาดเล็ก
ค่ะ อืม
อาทิเช่น การวิจัยวัคซีน การวิจัยวัสดุทางการแพทย์ครับ
อืมค่ะ
โดยพันธกิจสำคัญของสถาบันเนี่ย ก็จะเป็นการรวบรวมหาข้อมูลเกี่ยวกับข่าวสารทางการแพทย์ เพื่อประกอบยุทธการของกองทัพบกครับ
อืม อืม ค่ะ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ ก็ได้มีแบบเหมือนกับเป็นอาคารเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ?
สองพันห้าร้อย ครับ ใช่ครับ
อืม จากนั้นเนี่ยมีการพัฒนา
ทีนี้หน่วยงานเราก็ ครับ
ยังไงอีกบ้างคะ?
ครับผม เราก็มีการพัฒนาวิจัยขึ้นมาเรื่อย ๆ จากตอนแรกเราเริ่มที่โรคอหิวาต์
อืม
ต่อมาก็เริ่มมีการวิจัยเกี่ยวกับโรคสัตว์สู่คนที่มีความสำคัญ โรคไข้เลือดออก โรคมาลาเรีย โรคฉี่หนู
อืม
เนี่ยครับ
ค่ะ
ตลอดจนเกี่ยวกับวัคซีน เอช ไอ วี เราก็มีการวิจัยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ผล ผลงานในการที่ไปทำ เราได้นำออกมาใช้ในส่วนของที่นอกเหนือจากใน ท ส่วนทหารด้วยไหมคะ?
ผลงานที่เอามาใช้นอกเหนือของทหารนะครับ ก็คือสิ่งแรกเลยเราจะเข้าไป อย่างเช่น อย่างเช่น ในรูป รูปฉายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการวิจัยเกี่ยวกับโรคฉี่หนู
ค่ะ อืม
นะครับ เราก็คือเราจะออกไปเปะ ออกไปที่พื้นที่อะครับ ก็คือเข้าไปในหน่วยทหาร
ค่ะ
ซึ่งหน่วยทหารเนี่ยเรามีพื้นที่กว้างมาก
ค่ะ
โดยในหน่วยทหารเนี่ยก็จะมีพื้นที่ของพลเรือน หรือว่าพลเรือนเข้ามาอาศัยอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าไปเก็บตัวอย่างในหน่วยทหาร
ค่ะ
เราก็จะได้พื้นที่ของพลเรือน ซึ่งพลเรือนหรือประชาชนในพื้นที่ก็จะได้ประโยชน์ด้วยครับ
อืม
โดยภารกิจหลักของเราเนี่ย เราเป็นหน่วยงานเดียวของกองทัพบก
ค่ะ
ที่สามารถที่จะตรวจหาเชื้อ Leptospira ก็คือโรคที่ทำให้เกิด
อืม
เชื้อที่ทำให้เกิดโรคฉี่หนู
ค่ะ
นะครับ เราสามารถเก็บตัวอย่างจากสิ่งแวดล้อมหรือสัตว์พาหะเนี่ย แล้วก็นำมาตรวจในห้องปฏิบัติการเพื่อระบุพื้นที่เสี่ยงต่อโรค
อืมค่ะ
อันนี้คือภารกิจหลักของเรา
อืม
ทีนี้งานหลัก ๆ ของเราเนี่ย เราก็จะออกไปตามพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง พื้นที่ทหาร พื้นที่พลเรือน
อืม
ตามแนวชายแดน อย่างเงี้ยครับ เพื่อไปจัดทำแผนที่เสี่ยงเนี่ย
อืม
เพื่อให้พื้นที่พวกเนี้ยเขารู้ว่าจุดไหนที่เขามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคฉี่หนูครับ
ค่ะ อืม คืออันนี้ถือเป็นภารกิจหลัก
ซึ่งพลเรือนในพื้นที่ก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ เอาอย่างงี้เนี่ยเราก็จะต้องเดินทางไปทั่วประเทศเลยไหมคะ
ครับ
ในการที่ไปตรวจแล้วก็เพื่อวิเคราะห์ว่าพื้นที่ไหนมันมีความเสี่ยงเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ร ก็คือเราเดินทางไปทั่วประเทศเลยครับ
อืม
ตั้งแต่เหนือจนถึงใต้
อืม
แล้วก็ตามขอบชายแดนของประเทศไทยครับ
อ๋อ ค่ะ พอเราไปตรวจรู้ว่าตรงนี้มีพื้นที่มี มีเชื้อเนี่ย เราต้องทำยังไงต่อคะ
คือขั้นตอนในการออกไปตรวจนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลย ผม ผม เราจะจัดทำเป็น model ขึ้นมา ก็คือ หนึ่ง ก่อนที่เราจะลงไปในพื้นที่อะครับ เราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับหน่วยทหารในพื้นที่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับ แจกใบปลิวให้กับหน่วยทหาร
ค่ะ
แล้วก็พื้น พลเรือนที่อยู่ในพื้นที่ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปเก็บตัวอย่าง พอเราเอากลับมาตรวจทางห้องปฏิบัติการแล้วเราเจอเนี่ย เราก็จะทำเป็นแผนที่
ค่ะ
ซึ่งแผนที่มันก็จะคล้าย
อืม
ๆ กับที่เราดูแผนที่ทางอากาศ อย่างเนี้ยครับ เราก็จะระบุได้เลยว่าตรงไหนเป็นพื้นที่เสี่ยง
อืมค่ะ
แล้วเราก็จะทำสีลงไปในแผนที่
ค่ะ
ทีนี้ พอเราแจ้งกลับไปที่หน่วย หน่วย สมมุติเราเข้าไปเก็บในฐานที่ตั้งที่ หนึ่ง เราเจอแล้วว่าพื้นที่ไหนของฐานที่ตั้งที่
ค่ะ
หนึ่ง เนี่ยเสี่ยงต่อโรคเนี่ย เราก็จะแจ้งกลับไปว่าให้
ค่ะ
หนึ่ง เขามีการจัดการ เช่น มีการพลิกหน้าดินขึ้นมา
อืม
เนื่องจากเชื้อเนี่ยเขาจะต้องใช้ความชื้นในการเจริญเติบโตนะครับ ถ้าเกิดเขาเจอแสงแดดเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะถูกทำลาย
อ๋อ
หรือมีการปรับปรุงพื้นที่
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ
อืม
ก็คือพอเราแจ้งไปแล้ว แล้วหน่วยเขาทราบว่าพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยง เขาก็จะหลีกเลี่ยงในการเข้าไปจัดกิจกรรม เช่น หลีกเลี่ยงการฝึกในพื้นที่นั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้ จำเป็นจะต้องเข้าไปลาดตระเวนเนี่ย เราก็จะทำให้ทหารในกลุ่มนั้นน่ะ เขาตระหนักถึงว่าในพื้นที่ของเขาเนี่ยมันมีโรคฉี่หนูอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเข้าไปในพื้นที่นี้ เขามีความจำเป็นจะต้องมีการออกมา แล้วก็ล้างขาหรือล้างมือที่สัมผัสกับสิ่งแวดล้อม
อ๋อ ค่ะ
เพื่อป้องกันการลดการเกิดโรคครับ
ๆ อืม ค่ะ ก็คืออาจจะมีการเตรียมตัวอุปกรณ์ป้องกัน และออกจากพื้นที่ก็ต้องมีการชำระล้าง เพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อกันได้ ประมาณนี้ใช่ไหมคะ ภารกิจที่
ใช่ครับ
ทำไม ทำไมถึง การตรวจหาเชื้อตัวนี้มันถึงเป็นภารกิจหลัก มันมีกระจายไปเยอะทั่วประเทศขนาดนั้นเลยเหรอคะ คุณหมอคะ
คือโรคฉี่หนูอะครับ ก็คือเรา อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยเราก็มีผู้ป่วย สามพัน กว่ารายครับ
โอ้โฮ
คือจริง ๆ แล้วเชื้อฉี่หนูเนี่ย เขาอยู่ใน
ค่ะ
ในสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว แต่ว่าเราแค่ไม่มีการตรวจ
อืม อืม
แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีการรู้ก่อนว่าพื้นที่ไหนมี มีโอกาสที่จะเจอเชื้อเนี่ย เราก็จะหลีกเลี่ยงพื้นที่นั้น หรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็จะป้องกันครับ
อืม อืม จะได้สามารถไม่ทำให้เชื้อมันกระจายไปมากกว่าที่ควรจะเป็น อย่างงั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ นอกเหนือจากภารกิจหลักเหล่านี้แล้วเนี่ยค่ะ มีอย่างอื่นด้วยไหมคะ คุณหมอคะ
ภารกิจหลักของเรา ก็คือภารกิจหลักของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทดสอบวัสดุทดแทนทางการแพทย์ วัสดุห้ามเลือด วัสดุทดแทนกระดูก
อืม
แล้วก็มีการออกสำรวจเชื้อก่อโรค ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้จะมีอีกภารกิจหนึ่งที่เราให้ความสำคัญ ก็คือการดูแลสังคมรอบข้าง
อืม
ก็คือกองทัพบกเราครับ กองทัพบกเราจะให้ความสำคัญกับสังคมและชุมชนรอบข้างหน่วยทหาร
อืม
โดยการที่เราก็จะคิดว่า ชุมชนที่อยู่รอบข้างหน่วยทหารเนี่ยเปรียบเสมือนกับเพื่อนบ้าน
อืม
ที่เราจะต้องช่วยเหลือกัน ดูแลกันครับ
ค่ะ
แล้วก็ โดยหมวกอีกใบหนึ่งของเราในฐานะที่เราเป็นสัตวแพทย์ ทีมสัตวแพทย์ของเราก็จะจัดกิจกรรมลงไปรณรงค์เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า
อืม
การตรวจสุขภาพสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
การตรวจโรคติดต่อ
อืม
อย่างเงี้ยครับ เพื่อ
อืม
เป็นการดูแลคุณภาพชีวิตของสังคมรอบข้าง
อืม
แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนครับ แล้วที่สำคัญเลยก็เป็นการปลูกฝังให้เยาวชนน่ะครับรู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืมอืม อืม
แล้วก็ให้ประชาชนเห็นภาพว่าเราได้ทำ ผู้ใหญ่ในตอนเนี้ยเขาได้ทำอะไรเพื่อสังคม ช่วยเหลือสังคม
อือ
แล้วก็ให้เขาได้เห็นเป็นตัวอย่างแบบอย่าง แล้วก็โตขึ้นมาเป็น เอ่อ ประชาชนที่มีคุณภาพของประเทศไทยต่อไปครับ
อืม ค่ะ เราคงจะทราบอยู่แล้วว่าบทบาทของทหารเนี่ยมีมาก อ อ เรียกว่า บียอนด์ กว่าที่คิดเยอะเลยทีเดียวนะคะ เพราะในส่วนของเป็นสายสัตวแพทย์ทหารก็เลยต้องมาดูแลเรื่องของ เอ่อ สัตว์ที่อาจจะอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับของทาง ทางหน่วยทหารด้วย เห็นว่าอย่างเวลาที่มี มีการระบาดของโรคที่เกี่ยวกับสัตว์ที่รุนแรง อย่างเช่น ฝีดาษลิง อย่างเงี้ย ทางทีมก็ต้องไปออกไปให้ความรู้ด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ คือเมื่อ สอง ปีก่อนที่ โควิด สิบเก้า เรากำลังระบาดอยู่ แล้วเราก็ เจอเชื้ออุบัติขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ก็คือฝีดาษลิง แล้วก็เป็นที่ตื่นตระหนกของสังคม
อืม
ใช่ไหมครับ ตอน ณ ตอนนั้นว่าตอนเนี้ยมีโรคระบาดขึ้นมาอีกแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ในฐานะของเราซึ่งเป็นสัตวแพทย์เนี่ย เราก็ออกไปให้ความรู้ หรือว่าไปเป็นวิทยากรอธิบายเกี่ยวกับว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ย เขาเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้ว
อืม
อธิบายในสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์ให้กับประชาชนที่ไม่ทราบเนี่ยได้ทราบว่า
อืม
จริง ๆ แล้วฝีดาษลิงเนี่ยมันไม่ได้อันตรายถึงขนาดที่ทุกคนจะต้องตื่นตระหนกขนาดนั้นครับ
อืม มันไม่ได้ติดกันง่ายขนาดนั้น
คือเราเอาความรู้ ใช่เราเอาความรู้ที่แท้จริงเนี่ย
ค่ะ
ที่วิทยาศาสตร์ทดสอบแล้วออกไปเผยแพร่ ซึ่งเป็น หนึ่ง ในภารกิจหลักของงานด้านงานวิจัยอยู่แล้วครับ เราก็ออกไปพูดที่สถาบันพยาธิ
อืม
ออกไปพูดที่วง วงวิชาการอื่น ๆ ให้เขาได้รับทราบว่าในมุมของสัตวแพทย์เนี่ย เรามีความรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับฝีดาษลิง และในมุมกลับกันอีก
ค่ะ
สถาบันเราก็เตรียมพร้อมที่จะตรวจโรคฝีดาษลิงเอาไว้เสมอครับ
อ๋อ ค่ะ ๆ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามีเคสที่น่าสงสัยก็สามารถเข้ามาปรึกษาทางสัตวแพทย์ทหารบกได้เลยใช่ไหมคะ?
ได้ครับ ก็สามารถเข้ามาที่สถาบันวิจัยได้เลยครับ
อืม อืม ค่ะ แล้วนอกเหนือจากงานวิจัย นอกเหนือจากงานบรรยายเนี่ยค่ะ ได้เห็นบอกว่ามีการไปประชุมในระดับนานาชาติด้วย อันนี้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรยังไงบ้างคะ?
อ๋อ ก็ คือเราต้องเข้าใจสิ่งหนึ่งนะครับ ในมุมมองของนักวิจัยอะครับ คือถึงแม้เราเป็นทหาร เราเป็นสัตวแพทย์ หมวกอีกใบหนึ่งของเราก็คือการวิจัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการวิจัยเนี่ย
อืม
ก็คือการเผยแพร่งานวิจัยที่เราทำว่ามีประโยชน์ยังไง และใช้จริงได้ยังไงครับ ทีนี้ทุกงานวิจัยที่พวกเราทำเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราจะต้องนำงานเนี้ยออกไปเผยแพร่ในวงวิชาการ ซึ่งไม่ได้เพียงแต่ในประเทศไทย
อืม
เราก็ออกไปเสนอนานาชาติ
อืม อืม
เพื่อ เพื่อเป็นการประชุม เพื่อเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างประเทศว่า ณขณะนี้ประเทศไทยเราเจอสิ่งใหม่สิ่งนี้
ค่ะ
ประเทศ
อืม
อื่นเป็นยังไงบ้าง เป็นการอัปเดตความรู้กันครับ ก็อย่างล่าสุดก็ไปพรีเซนต์งานวิจัยที่ออกไปตรวจโรคฉี่หนู
อืม
ตามแนวชายแดน
อืม
ตามพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงเนี่ย
อืม
ที่ประเทศมาเลเซียครับ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ แล้วเราก็ได้ไปแลกเปลี่ยนความรู้
อ๋อ
นำความรู้ใหม่
ค่ะ
ๆ จากต่างประเทศกลับเข้ามาพัฒนาประเทศของเราเองด้วยครับ
อืม ค่ะ เข้ามาเฝ้าระวัง เข้ามาดูว่าอะไรที่เราจะ
ใช่ครับ
ควรจะต้องวิจัยต่อไป อย่างงั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็นำเทคนิคใหม่
ตอนนี้แล้วตอน
ๆ ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นอกเหนือจากเรื่องของฉี่หนูเนี่ย เรามีงานอะไรที่คิดว่าจะเป็นการที่ดำเนินการในอนาคตบ้างไหมคะ?
ณ ปัจจุบันนะครับ เรา แผนกสัตว์ทดลองของเรานะครับ ก็กำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับโรคฉี่หนู ซึ่งอันเนี้ยเราทำด้วยตัวเรา แล้วเราก็พัฒนาต่อเกี่ยวกับการดื้อยาของโรค
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ณ
ค่ะ
ตอนเนี้ยที่เรากำลังทำเลย
ค่ะ
ร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ก็คือ
อืม
การทดสอบสารที่จะไปยับยั้งภาวะกระดูกตายที่ขากรรไกรครับ ก็คือโดยปกติเนี่ยในผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับ
อ๋อ ค่ะ
ยาคีโม หรือว่าผู้ป่วยกระดูกพรุนน่ะครับ
ค่ะ
เขาจะได้รับยาชนิดหนึ่งที่รับประทานเข้าไปแล้วยาตัวเนี้ยมันจะไปสะสมอยู่ที่กระดูก
ค่ะ
มันทำให้เกิดภาวะกระดูกตาย
อ้อ
ทีนี้เราก็เลยร่วมมือกับอาจารย์คณะทันตแพทยศาสตร์ครับ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกัน แล้วก็ทำการทดสอบสารขึ้นมาชนิดหนึ่ง เพื่อที่จะไปยับยั้งภาวะกระดูกตายครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ทดลองในสัตว์ทดลองขนาดเล็ก
อืม ค่ะ
แล้วก็อีก หนึ่ง โครงการที่กำลังจะทำกันในปีหน้า ก็คือการพัฒนาต่อยอดวัคซีนโรคฉี่หนูครับ
อืม
ที่จะนำมาใช้ใน
ค่ะ
ใน ใน เอ่อ ในคนครับ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบในสัตว์ทดลองอยู่ครับ
อ๋อ เหรอคะ? อ๋อ ค่ะ ๆ คือหมายว่า หมายถึงว่าใน ใน ในบทบาทของเรา ก็คือการนำสัตว์ที่เราทดลองเกี่ยวกับเรื่องของการสะสมของยารักษามะเร็ง อย่างงั้นใช่ไหมคะ คือที่เกี่ยวข้องกันกับทาง ทางคณะทันตแพทย์นี่ ก็คือหมายถึงว่าเอาสัตว์มาทดลอง อย่างงั้นใช่ไหมคะ? คือสงสัยความเชื่อมโยง
ก็คือ ครับ อ๋อ ก็คือ คือในงานนั้นน่ะครับ ก็คือ
ค่ะ
ทางคณะทันตแพทย์อะครับ คือโดยปกติแล้ว ง่าย ๆ เลยก็คือเรา ถ้าเกิดผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย เขาจะได้รับยาคีโม ซึ่งยาตัวเนี้ยมันจะไปสะสมอยู่ที่กระดูก
อืม
ทีนี้ทางอาจารย์คณะทันตแพทย์อะครับ ท่านก็เห็นว่าเราจะลองทดสอบที่
ค่ะ
พ เอ่อ มีผู้ป่วยอะเข้ามาหาอาจารย์ แล้วก็มีการถอนฟัน แล้วอาจารย์ก็พบว่ามันเจอภาวะกระดูกตายที่ขากรรไกร
อือ
ทีนี้อาจารย์ท่านก็เลยสืบประวัติย้อนกลับไป
อืม
ก็ปรากฏว่า อ๋อ ผู้ป่วยได้รับยาต้านมะเร็งอยู่
อืม
ทีนี้เราก็เลย
ค่ะ
<clears throat> เจอภาวะที่ว่า ถ้าเกิดผู้ป่วยได้รับยาต้านมะเร็งเนี่ย แล้วจะเจอภาวะกระดูกตาย
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเจอที่ ที่กระดูกขากรรไกร คือสามารถเจอได้ทั่วทุกส่วนที่เป็นกระดูกครับ
อืม ได้ทุก ส่วน อืม ค่ะ ๆ
ทีนี้แต่ว่าทีนี้อาจารย์ท่านน่ะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นอาจารย์คณะทันตแพทย์ ท่านก็เลยบอกว่า ไม่งั้นเราลองทดสอบในเคสของอาจารย์ดูก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสามารถได้ผลเนี่ย
อืม
เราก็สามารถที่จะกระจายไปทำในกระดูกส่วนอื่น ๆ ได้ครับ
อ
ก็เลยเป็นที่มาของการที่ทดสอบที่กระดูกขากรรไกรก่อน
ืม อืมร่วมกัน
เนื่องจากอาจารย์ท่านมีความชำนาญครับผม
อืม ค่ะ ๆ แล้วอย่างเรื่องของวัคซีนฉี่หนูนี่ คือตอนนี้ยังไม่มีใช้ใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงคะ?
คือวัคซีนฉี่หนูอะครับ ณ ปัจจุบันน่ะ เราจะต้องใช้ตัวเชื้อที่เป็นทั้งหมดของเชื้อ เราจะเรียกว่า Whole vaccine หมายถึงว่าเอาเชื้อมาทำจะได้ผลดีที่สุด
ค่ะ
แต่ทีนี้ในตัวของเชื้อเขาอะครับ
ค่ะ
นอกจาก นอกจากตัวที่เราจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันแล้วน่ะ เขายังมีชิ้นส่วนอื่น ๆ ที่เราไม่ได้ต้องการทั้งหมดในตัวของแบคทีเรียทั้งตัวครับ
อ๋อ
เราก็เลยพยายามจะทดสอบโดยการเอาเฉพาะชิ้นส่วนของสารพันธุกรรม
ค่ะ
ให้มี คือเราพยายามจะเอาชิ้นส่วนของสารพันธุกรรมอันเดียวเนี่ยใส่เข้าไปใน ในสัตว์ทดลอง เพื่อดูว่าถ้าเกิดเราฉีดแค่เนี้ย มันสามารถจะป้องกันได้ไหม
อืม
ประมาณนี้ครับ
อืมค่ะ ๆ ซึ่งก็อยู่ในระหว่างการทดลองนะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าสม ตอนนี้ถ้ามีน้อง ๆ ฟังอยู่ หรือผู้ปกครองฟังอยู่ว่า แล้วการที่จะมาเป็นสัตวแพทย์ทหารเนี่ย มันแตกต่างกับการที่เป็นสัตวแพทย์ธรรมดา ขั้นตอนกระบวนการที่จะมาถึงตรงนี้ทำยังไงคะ เป็นยังไง แตกต่างกันไหมคะ?
คือสัตวแพทย์ทหารครับ ก็เราก็จะมีการสอบของยุทธศึกษาทหารบกเป็นประจำทุกปีครับ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ก็ผู้ที่สนใจครับ ก็ให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ โดยปกติก็จะเปิดสอบปีละครั้งหรือ สอง ครั้งครับ
อืม
เราก็จะกระจายไปอยู่ตามหน่วยการสัตว์ทั้งหลาย เช่น จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนครปฐมครับ
อืม ค่ะ หมายถึงว่าในการสอบเนี่ยจะไม่ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยเหมือนคณะสัตวแพทย์ตามมหาวิทยาลัยต่าง
ครับ
ๆ แต่เป็นสถาบันเฉพาะเลย อย่างงั้นใช่ไหมคะ?
อ๋อ ไม่ใช่ครับ ก็คือจะต้องสอบเข้าคณะสัตวแพทย์ก่อนครับ
ยังไงคะ? อ๋อ จบตรงนั้นมาก่อนใช่ไหมคะ?
ก็คือเรียนก็ จบคณะสัตวแพทย์ครับ
อา
เสร็จแล้วก็ พอจบได้ปริญญาคณะสัตวแพทย์มาเรียบร้อย มีใบประกอบแล้ว
ค่ะ
เราก็มาสอบเข้าทหารอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อย่างงี้นั่นเองนะคะ ก็คือว่าเรียนสัตวแพทย์จากที่มหาวิทยาลัยต่าง ๆ ที่เปิด จากนั้นค่อยมาสอบบรรจุเป็นสัตวแพทย์ของทหาร
ครับ
ประมาณนี้ มีทุกทหารไหมคะ
ครับ
หรือว่ามีเฉพาะทหารบกอย่างเดียว ทหารอากาศมีไหมคะ จำเป็นไหมคะ?
ทหารอากาศก็มีครับ มีหน่วยงานของเขาสัตวแพทย์ของเรากระจายอยู่ทุกเหล่าทัพครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารเรือ
อืม
ทหารบก ทหารอากาศครับ
อืม
มีหน่วยงานที่
มีหมดเลย
ครับ ที่สัตวแพทย์สามารถเข้าไปทำงานได้ทุกหน่วยครับ
อืม แล้วถ้ามาเป็นสายงานวิจัยอย่างคุณหมอล่ะคะ จะต้องมีอะไรยังไง เส้นทางการเดินทางยังไงคะ?
คือถ้าเกิดเป็นสายงานวิจัย เราก็เหมือนกับสัตวแพทย์ทหารทั่วไปครับ ก็คือเปิดสอบแล้วเราก็เข้ามาครับ แต่ว่ามันจะ มันจะซับซ้อนตรงที่ จากเราที่เป็นสัตวแพทย์ แล้วเราก็เปลี่ยนแนวมาเป็นนักวิจัย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดผู้ที่สนใจครับ ผมก็แนะนำว่าอาจจะเป็นนักศึกษาที่เป็นสัตวแพทย์เรียนจบแล้ว กำลังเรียน ป.โท อยู่ ซึ่งถ้าเกิดเราได้เรียนปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนี่ย เวลาเราเข้ามาทำงานมันก็จะเข้าใจมุมมองของนักวิจัยมากขึ้น
อืม ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาได้
<chuckles>
ได้เลย เราสามารถมาเรียนรู้กันได้ใหม่ทุกอย่าง
อื ม
เพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วสิ่งที่นักวิจัยสำคัญที่สุดเลย ก็คือไอเดีย
อืม
ไอเดีย แนวคิด วิธีการใหม่ ๆ ที่เราอยากจะได้จากท่าน
อืม
มาช่วยกันทำให้ประเทศเรากำลังพัฒนาอยู่ ถ้าเกิดประเทศที่ เขาจะบอกว่าเราสามารถดูว่าประเทศไหนก้าวหน้าได้ขนาดไหนจากผลงานวิจัย
อืม ใช่
ยิ่งประเทศไหนมีผลงานวิจัยสูงเท่าไร
ค่ะ
<clears throat> ดัชนีเศรษฐกิจการพึ่งพาตนเองได้ การแข่งขันของตนเองได้เนี่ย การแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านก็จะยิ่งสูงตามไปด้วยครับ เพราะฉะนั้น
อืม
จริง ๆ แล้วผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยที่สนใจ พี่น้องที่เป็นสัตวแพทย์แล้วสนใจอยากเป็นทหาร
ค่ะ
เข้ามาช่วยกันพัฒนาวงการทหาร พัฒนาวงการสัตวแพทย์ แล้วก็พัฒนาประเทศของเราให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ แล้วก็แข่งขันกับ แข่งขันกับนานาประเทศได้มากขึ้นครับ
อืม จริงค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย แล้วก็จากการที่เราสัมภาษณ์สัตวแพทย์ในเมืองไทยมานี่หลายต่อหลายคน หลาย ๆ ต่อหลายท่านแล้วเนี่ยนะคะ ก็เห็นจริง ๆ ค่ะว่ามีการพัฒนาในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยหลากหลายรูปแบบมาก ๆ เลย ก็นี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณหมอได้รับรางวัลสัตวแพทย์ตัวอย่างสายงานสัตวแพทย์รุ่นใหม่ด้วย ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งในการเป็นรางวัลในการทุ่มเทการทำงานด้านงานวิจัยนะคะ จนได้รับรางวัลในครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี คือดีมากตรงที่ว่ามีรางวัลสำหรับสัตวแพทย์รุ่นใหม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สัตวแพทย์รุ่นใหม่ๆได้ ได้รู้สึกว่ามี มีรางวัลในการที่ทำงานอย่างทุ่มเทนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง วันหลังคงจะต้องให้คุณหมอได้มาเล่าบทบาทในการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาเกริ่นเรื่องราวของ ทหารสัตวแพทย์โดยเฉพาะสายงานวิจัยด้วยนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ทำให้เราได้รู้บทบาทของสัตวแพทย์ สัตวแพทย์ทหารนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสัตวแพทย์สายงานวิจัยในส่วนของทหารด้วยนะคะ ก็เป็นการเปิดอีกมุมมองหนึ่งให้เราได้รับรู้ว่ามีการทำงานในแบบนี้ด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจก็อย่างที่คุณหมอบอกเลยนะคะ แล้วก็ติดตามเรื่องราวของสัตวแพทย์นะคะ ได้ในวันอาทิตย์ในเวลานี้ละค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจสร้อย